สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Napat Channel ค่ะ วันนี้กิ๊กจะมายืดโคนดัดปลายวอลลุ่มให้เพื่อนๆชมนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาเริ่มตัดผมกันค่ะ ตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นนะคะ อยากได้ลอนเยอะๆก็ฟาร่าสูงๆ อยากได้ลอนน้อยๆก็ฟาร่าต่ำๆนะคะ เคสนี้นะคะเราจะไม่ได้ต้องการลอนเยอะนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับการตัดผมของช่างด้วยนะคะ ผมลูกค้าท่านนี้นะคะ ผ่านการทำสีมานะคะ วันนี้กิ๊กจะใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรปานกลางถุงสีม่วงนะคะ แล้วก็บำรุงเชื่อมพันธะแกนผมนะคะ ทุกขั้นตอนเลยค่ะ เมื่อได้ทรงผมที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของ3บวกหรือเชฟวี่นะคะ เป็นการเปิดเกล็ดผมและชะล้างสารเคมีที่ตกค้างบนหนังศีรษะลูกค้านะคะ แล้วก็รองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ ค่ะน้ำยานะคะก็จะใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรปานกลางนะคะ ผสมเชื่อมพันธะโมเดิร์นเพก A1 ฝานะคะ สูตรปานกลางก็จะทิ้งเวลาไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เราจะลงน้ำยาในส่วนที่แข็งแรงก่อนนะคะ เว้นปลายไว้ก่อนค่ะ เมื่อโคนผมเริ่มยืดหยุ่นแล้วนะคะ เราก็จะมาลงน้ำยาที่ปลายผมกันเลยค่ะ ใช้สูตรเดิมนะคะ สูตรปานกลางผสมเชื่อมพันธะแกนผมโมเดิร์นเพก A 1ฝาค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเรามาเช็คความยืดหยุ่นของผมกันค่ะ ให้คลี่ผมให้เป็นตะข่ายหนืดๆแบบนี้นะคะ ถ้าได้แบบนี้แล้วแปลว่าผมยืดหยุ่นเต็มที่แล้วค่ะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบค่ะ และบำรุงเชื่อมพันธะแกนผมที่เตียงสระนะคะ แล้วก็ทำสปาร้อนเพื่อคืนสภาพเส้นผมให้กลับมาแข็งแรงค่ะ จากนั้นก็นำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทเลยค่ะ ก่อนเป่าผมอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ เมื่อผมแห้งสนิทแล้วนะคะ เราจะมายืดโคนกันค่ะ รีดโคนผมให้ตรงนะคะ เว้นปลายผมไว้เพื่อม้วนลอนค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการม้วนลอนนะคะ จะนำปลายผมจุ่มน้ำอุ่นประมาณ 1 นิ้วชี้ จากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนค่ะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้นะคะ 18 20 แล้วก็ 22 ค่ะ ขนาดเส้นผมลูกค้าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แกนนะคะเราจะเลือกใช้ตามเส้นผมลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าเป็นคนผมเส้นเล็กเราก็จะใช้แกนเล็กนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นคนผมเส้นใหญ่เราก็จะใช้แกนใหญ่ค่ะ ไล่จากแกนเล็กขึ้นไปหาแกนใหญ่นะคะ ผมปานกลางเราจะตั้งไฟอยู่ที่ 100 องศาเดินไฟ 30 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นการลงน้ำยาโกกค่ะวันนี้นะคะ กิ๊กจะลงน้ำยาโกกแบบครีมในส่วนที่ยืดตรงและลงน้ำยาโกกแบบน้ำในส่วนที่ดัดลอนนะคะ ถ้าเราเช็คความยืดหยุ่นของผมได้นะคะ จะลงน้ำยาโกกแบบไหนก็ได้ลอนเหมือนกันนะคะ ผมปานกลางก็จะทิ้งเวลาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ระหว่างลงน้ำยาโกกนะคะ จะมีไอความร้อนนะคะ ออกมาจากน้ำยานะคะ ให้เพื่อนๆฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนไปด้วยนะคะ หรือใช้ไดร์เย็นเป่า เพื่อเอาไอความร้อนออกจากผมนะคะ เมื่อทิ้งน้ำยาโกกครบเวลานะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวกหรือเชฟวี่นะคะ เป็นการบำรุงและปิดเกล็ดผมค่ะ แล้วก็บำรุงต่อด้วยสปาเคราตินของ3บวกหรือเชฟวี่ค่ะ จากนั้นก็นำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกและเชฟวี่นะคะ สามารถสระผมได้เลย มัดได้เลย ติดกิ๊บได้เลย ไม่ต้องรอหลายวันค่ะ ขั้นตอนการเป่าแห้งนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมไปที่ผมนะคะ จากนั้นก็ขยำขยำ จากนั้นก็เป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งสนิทนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ Argan Oil ค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ลอนกระชับและลดความชี้ฟูของลอนค่ะ จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านได้เลยค่ะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มนะคะ ผมปานกลางนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ